สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้กับพ่อกับเฮาคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาไฮ่มานาคือเก่าเนาะแต่ว่ามานาป้าพี่น้องบ้านนี่ก็มาดำนาซอยเพิ่นเนาะมื้อนี้ก็มาอีกแล้วพี่น้อง
สบายดี
มื้อนี้เนาะเฮาก็สิมากินข้าวเที่ยงเนาะพี่น้องกับอาหารดีเนาะมื้อนี้เพิ่นสิแกงเป็ดสู่กินเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ได้ขึ้นมาจากดำนาแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11โมงครึ่งแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็สิมากินข้าวกันเลยเด้อพี่น้องเดี๋ยวเฮาก็ไปเบิ่งไปส้มนำกันเลยเนาะ ตอนนี้เนาะพี่น้องเฮาก็ได้คั่วแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะเฮาก็สิเอามาคั่วซะก่อนเนาะจังสิแกงพี่น้องนี่กินแกงเป็ดเด้อหม้อกำลังแบบจะผดๆหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง แกงเป็ดผู้น้อยบ่แม่นเป็ดผู้ใหญ่เด้นี่
แกงเป็ดน้อย บ่มีตัวใหญ่กิน
บรรยากาศมื้อนี้ก็สิครึ้มๆแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดอะไรเนาะ ดีกว่าเมื่อวานนี้บักหลายๆเท่าเลยเนาะ เมฆก็หลายๆมื้อนี้พี่น้อง
สิเห็นบ่หัว
ตอนนี้เนาะพี่น้อง เฮาก็ได้แกงสุกแล้ว เฮาก็สิขึ้นไปกินข้าวกันเลยเด้อบัดนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็พบพ้อกันตอนกินพุ้นเนาะบัดนี้ ตอนนี้เฮาก็ได้ตักกินเลยเนาะพี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวนำกันเนาะ กำลังฮ้อนๆอยู่เลยเนาะ
มาติบเดียว
มามาพี่น้อง มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ ดำนาเมื่อยๆ เจอแกงเป็ดก็มีแฮงหน่อยหนึ่งเนาะ
มีจังนะ
แกงเป็ด
เป็ดแกงไก่ เย็นไวแล้วนอน
กินฮ้อนๆ เย็นไว วับแล้วเว้ย ได้ก็ได้ละ กินนี่ นี่ จับจับ
มันแท้เนาะ
บ่วงบ่วง
บ่วงคันใส่คือสองสามอันก็ชัด ใส่สองคัน
ข้าวก็ฮ้อน แกงเป็ดก็ฮ้อน
ว่าแต่เบิ่งกูสิเสิร์ฟตับมัน เดือด เห็นบ่นั้น ฮะ
เย็น
กินบ่
แซ่บ
กินบ่ปะชิวาเฮ็ด
ลวดเป็ดบ่นี่
ข้าวฮ้อนกินกับลาบเนาะ คือเก่า
เอามาเที่ยวนี่
สามไม้คนละสี่ไม้ เดือน
จะมีไปดับเพลิงเนาะละคร
มากินไก่ยังขายดีนะ ของจีน3,000
ซื้อมันนั้นได้ดีปีละพันเนาะ ตอนนั้นยังให้อะมันตื่ม โอ้ยนะเช้าให้ชิตื่มไหมให้ได้ให้เจ้า ตื่มได้ไหม ไม่กินได้บ่
ตั้งแต่คน
อ่อนบ่
อ่า
กินข้าวฮ้อน
ไป
เอา
แซ่บคักอะดิ เบิ่งเดี๋ยวบ่เอาเกลือ แต่
ออกเสร็จแล้วเคย
กันได้ตรงนี้
ข้าวคือหอม
11 จำกินได้น้ำกินแต่ตอน
เป็นสร้างเลยจังเนาะ
สร้าง
มันที่ตาย
เอามาแต่ใส่
ไม่ต้องใจตายเลย เลย
กินยาอีกเรื่องกินกับเบียร์
เป็นไก่บ่
คนจาน
มันอีพ่ออีแม่
ยาว่ามันยกหมด อ่ะไอ้เรื่องของกินไง หากินไอ้ดอกไอ้ป้าหาไปกินข้าวอ่ะ
แซ่บ
กินอันกับเบียร์อ่ะ
กินแกมเบียร์เถอะ
เขาไปกินข้าวแล้ว
เล่นไปก่อนกันไหน มันจะซี
ว่าแล้ว
เอาหมดนั้น แล้วก็สี่บ่
มาตอนนี้วันนี้ขับรถไปแล่นใส่รถน้องเสีย เป็นต้องที่สวักแค่
มันไม่ได้หมอ
แล่นไปซื้อมึงฮะ
มันแล่นจะได้มาแล้ว
มันก็ที่สวกแข่งมาเตะมัน
มันแล่นมันใส่รถดงดงดงเลย
มาน้อยกันฮะ
ไกลโตเนี่ย
รถคือโต ขับรถไปแต่ละเทื่อมันแล่นแล้ว
ใส่น้ำหน่อย
เอาหน่อย
มันแล่นไปเลย
ใส่น้ำหน่อย
เมื่อมัน
ตอนนี้เฮาก็กินยาแล้วพี่น้องยังแต่ซองแม่ลูกนี่เนาะตบท้ายคือ
ลอย
ก็โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี